สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศร้าน Big Bike Project นะครับ ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ เป็นร้านแรกเลยนะครับ เวลาเข้ามาถึงตลาดรถไฟศรีนครินทร์จะเจอร้าน Big Bike Project ก่อนนะฮะ
แต่ข้างหน้าก็มี รู้สึกคันนี้ตัด28
ที่นี่ก็จะเล็กกว่าสาขาเทพรักษ์นิดนึงนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่น้อยกว่าในการจอดรถนะฮะ แต่ก็จอดร่วม10คันเหมือนกันนะครับ
ไอ้
เราก็จะมีรถบิ๊กไบค์มือ2ขายนะครับ มีโซน service นะครับ มีอุปกรณ์ตกแต่งนะฮะ
แบบโกงไงปลดล็อกให้เลยอ่ะ ถ้าแบบโหลดใน พวกนั้นนะมันต้องเก็บรถเอง
หมวกกันน็อกก็จะมีหลายแบรนด์นะครับ เน้นพวก Bilmola MT นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย MT โดยตรงนะฮะ แล้วก็ จะเป็น HJC นะครับ ผลิตภัณฑ์ Mark Off ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Big Bike Project ครับผม สำหรับลูกค้านะครับ แวะผ่านไปผ่านมาสามารถจอดรถนะฮะที่หน้าร้าน Big Bike Project ได้เลยนะครับ แล้วแวะเข้ามาชมเลือกสินค้านะครับ ขอบคุณมากครับ